สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดผลวิจัยระดับภูมิคุ้มกันหลังฉีดวัคซีนไขว้ซิโนแวคแอสตราเซเนกาล่าสุดภูมิพุ่งกระฉูดจากกรณีนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดเผยว่างานวิจัยของการฉีดวัคซีนแบบสลับจากการตรวจสอบภูมิคุ้มกันแบบภาพรวมรวมถึงการฉีดกระตุ้นเข็มสามซึ่งร่วมกับศิริราชพยาบาลโดยใช้ไวรัสสายพันธุ์จริงที่กำลังระบาดในประเทศไทยคือสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียทำการทดสอบโดยวิธีมาตรฐานที่ยอมรับกันทั่วไปคือวิธี พี อาร์ เอ็น ที โดยผลการศึกษานี้ทำการศึกษาในอาสาสมัคร หก กลุ่มประกอบด้วยกลุ่มที่หนึ่งได้รับการฉีดวัคซีนโคโรนาแวคสองเข็มกลุ่มที่สองได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาสองเข็มกลุ่มที่สามได้รับวัคซีนโคโรนาแวคและตามด้วยแอสตราเซเนกากลุ่มที่สี่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาและตามด้วยโคโรนาแวคกลุ่มที่ห้าได้รับวัคซีนโคโรนาแวคสองเข็มซิโนฟาร์มหนึ่งเข็มกลุ่มที่หกได้รับวัคซีนโคโรนาแวคสองเข็มและตามด้วยแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็มทั้งนี้เพื่อหาค่าที่ไวรัสสายพันธุ์เดลต้าถูกทำลาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยแอนติบอดีที่เกิดขึ้นหลังฉีดวัคซีนพบว่าระดับภูมิคุ้มกันในกลุ่มต่างๆหลังจากได้รับวัคซีนครบโดส สอง สัปดาห์ต่อเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้ามีค่าเฉลี่ยระดับภูมิคุ้มกันที่สามารถลบล้างฤทธิ์ไวรัสพบว่าการให้วัคซีนสลับแบบซิโนแวคบวกแอสตราเซเนกามีภูมิคุ้มกันสูงกว่าการให้วัคซีนซิโนแวคสองเข็มและเทียบเท่ากับการให้แอสตราเซเนกาสองเข็มแต่ใช้เวลาสั้นลงส่วนการกระตุ้นเข็มที่สามด้วยแอสตราเซเนกาคือสองเข็มแรกเป็นซิโนแวคและสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้นถึง สิบเอ็ด เท่าในขณะที่กระตุ้นเข็มสามด้วยซิโนฟาร์มที่เป็นวัคซีนเชื้อตายเหมือนกันให้ภูมิคุ้มกันสูงขึ้นเพียง สองจุดห้า เท่าขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ